ความจริงตอนแรกๆก็เป็นพี่น้องตอนนี้เป็น เธอเป็นอะไรกับแชมแชมเหรอ เราเป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อนสนิทอะเปล่า เพื่อนค่ะ เพื่อน เพื่อนแน่ๆ เพื่อนอะไรกัน เพื่อนอะไรกัน ทำไมต้องเสียงสูงด้วย เสียงต่ำนะ เพื่อนกัน เพื่อนกันบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนที่ไหนเขาบอกฝันดีก่อนนอนกัน
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหน
แชมแชมมันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เจไดอยากได้ใคร อยากได้แชมพู เอาไปขายต่อเลย ไม่เก็บหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย มาจริงอ่ะ ทุกคน เฮ้ย ยิ้มน่ารักเชียว สวัสดีค่ะแชมพูนะคะ ขอเถอะลูกแชมพู ไม่ให้หรอกนะ เราจะเก็บเองนะ ชัดเลยค่ะ ตาเขาเป็นเอกลักษณ์มาก พี่ปริมาแน่นอนค่ะ ทุกคนว่าไงคะ แชม แชมเหรอ ไม่ใช่แชม แชมบ้าบอ พี่ปริมาแน่นอน เจดาเปิดได้พี่ด้วยเหรอคะ เปล่านะ ไม่มีพี่แชมพูเลยที่ได้มา พี่เห็นอยู่ เห็นอะไร ใช่ไหมทุกคน เราไม่ได้เปิดได้รูปพี่แชมพูเลย คือไม่ได้เลยอ่ะ หนูยังบ่นกับทุกคนอยู่เลยว่าแบบไม่ได้พี่แชมพูเลยเนาะ แหมแหมอะไร ได้แชมแชมอันแรกเลย ทุกคนอย่าโกหกพี่แชมพูสิ ใช่ไงเธอได้พี่อันแรกนี่ ไม่ได้ มีคนแกล้งพี่แชมพูแล้ว ทุกคนทำไมเอาส่งแต่พระจันทร์มืดๆมา <laughs> ทำไมทุกคนหน้ามืดอ่ะ ไปแล้วนะคะ ดูแลลูกพี่ดีๆล่ะ ทุกคนอย่าแกล้งน้องหนูนะคะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่เคยมีรูปพี่แชมพูจริงๆนะ แชมพูกับเจดาเป็นอะไรกัน พี่ <laughs> ลาติน สวัสดีลาตินคิดถึงนะ คิดถึงแชมพูได้ไหมเจดา ได้ ใครห้าม ถ้าเจดาไม่อนุญาตพี่ไม่คิดถึงก็ได้ ได้ได้ <coughs> ไปยังอ่ะ พี่อยู่เป็นเพื่อนนะ ถ้าวันนี้เหงาเรียกได้นะ ฮะ เดี๋ยวนะ พี่อยู่เป็นเพื่อนนะ วันนี้ถ้าเหงาเรียกได้นะ อยู่ตลอด ว่างเหรอเราน่ะ แชมแชมเหงาแน่ๆ จริง ทุกคนหน้ามืดอีกแล้วอะ แต่ LIVE นานๆเรารู้สึกแบบมือเย็นไม่ก็ตัวร้อนอะ เราดูแชมพูพูดจบอะไรอะเพื่ออะไรอะเจดาชอบบอกว่าคนอื่นตัวร้อน แต่ว่าทีแหละ แชมแชมใจเย็นนะ จริง ไม่รู้จะเขียนอะไรดี เขียนว่าเจดาที่รักเลยกันก็ขอบคุณมากนะคะ ฝันดีจ้า โอ้ยังอยู่เหรอเราอะไปนอนแล้วยัง ไปเถอะ ไปนอนเดี๋ยวนี้นะ ไปนอนนะทุกคน ห้ามไม่นอนนะ หนูให้ไม่เกินเที่ยงคืนนอนด้วย โอเคไหม บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ รักคนนั้นด้วย บ๊ายบายครับ รักคนนั้นด้วย บ๊ายบายครับ
It must be LOVE
เรือนี้เริ่มเลี้ยวขึ้นเรื่อยๆเราไม่มีเรือค่ะเรามีแต่จรวด
It must be LOVE 100% sure of that. I want you, really, I'm really stupid about it. 정말이야 널 좋아하는.